ที่วัด อยู่ที่บ้านอยู่ต่างประเทศวันนี้เป็นวันที่สิบสี่ พฤษภาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบ แปด ตรงกับวันพุธ ขึ้นสามค่ำ เดือนหกคอร์สวิสาขบูชา วันที่องค์พระศาสดาประสูติ ตรัสรู้ปรินิพพาน และก็ท่านทั้งหลายมาหาความสว่าง มหาแก้ว แก้วที่พระองค์ตรัสรู้ เมื่อใครได้ครอบงำแล้วพ้นจากการเกิดแก่เจ็บตาย เป็นแก้ว ที่ปรากฏภายในใจ แก้วตัวนี้มีเงินเท่าไหร่ไม่สามารถหาซื้อได้ แก้วที่เราจะให้พบก็คือพระพุทธธรรมพระสงฆ์ แก้วคือศีลสมาธิปัญญา นั้นไม่มีวางขายท้องในท้องตลาดเราต้องมาค้นคว้า มา ศึกษาให้เกิดไปในใจนะนั่นแก้วนี้ ต้องตั้งใจ ตั้งใจแล้วก็ทำไปจน หมดเนื้อหมดหนังหมดตัวหมดตนหมดร้อนหมดหนาว หมดอยากได้อยากดีมันจึงจะพบแก้วตัวนี้ได้ ถ้ามีความอยากได้อยากดีไม่ไม่สามารถจะถึงได้นั้นท่านต้องพยายามสกัด ทำสติสัมปชัญญะให้เป็นปัจจุบันนั้นการปฏิบัติด้วยการศึกษาธรรมะคำสอนเนี่ย จึงคำสอนพระเจ้าเป็นสิ่งที่มหัศจรรย์ เมื่อใครได้ไปอยู่ในใจแล้วจะหมดความทุกข์ หมดเรื่องราวที่เป็นปัญหา จะเป็นคนมีปัญญา นั่น ให้ท่านทั้งหลายโดยเฉพาะในการมาอบรมมาปฏิบัติพยายามสะสมปรับองศาให้ได้ความพอดีนั่นถ้าเราสังเกตดูเว้ทำไมบางวันเนี่ย เราแค่สวดมนต์ก็มีความสุขหรือบางวันเนี่ยเรามานั่งมานั่งสมาธิรู้สึกจิตสงบจิตแต่บางวันทำไมนั่งไปมันฟุ้งซ่าน เพราะเรายังไม่ชำนาญ ถ้าเราชำนาญนั่งเมื่อไหร่ก็จะมีความสุขนะยิ่งถ้าเราชำนาญมากโอ้คำสอนพุทธองค์เนี่ยเป็นคำสอนที่บริสุทธิ์ไม่ว่าจะได้ทำขนาดไหนไม่ว่าจะเป็นการทำให้ทานไม่ว่าจะเป็นการสมาทานศีลการสวดมนต์นั่งสมาธิภาวนามันจะเกิดความรู้สึกเป็นบุญของเราต้องทำอย่างมีความสุข นั้นถ้าใครรู้ บางทีเราหาความสุขด้วยการนั่งสมาธิ บางทีเราหาความสุขด้วยการเดินจงกรมหรือเราหาความสุขด้วยการสวดมนต์จริงแล้ว ถ้าใครเข้าใจมีความสุขทุกอิริยาบถทานอาหารเมื่อกี้เห็นโยมน้ำพึ่งบอกวันนี้ทานอาหารเกิดปัญญาเกิดความเข้าใจมาก ฉะนั้น ในการทานอาหารก็มีทั้งศีล มีทั้งสมาธิมีทั้งปัญญาในตัวมันเอง แต่เรา อินทรีย์เราไม่ได้เราก็ไม่เข้าใจ ในการเดินในการของเราเดินเนี่ยเดินแบบพุทธธรรมประสงค์การเดินก็มีพุทธธรรมประสงค์แต่เราไม่เข้าใจ เพราะเรา ยึดติด ในที่เราผูกไว้มากอวิชชาเนี่ย เราสะสมมากด้วยความโลภความโกรธความหลงเนี่ยสะสมจน จนหลงผิด นะ หลงผิดอย่างร้ายแรงแต่เราไม่รู้ว่าเรากำลังหลงผิดอย่างร้ายแรงเช่นมีใครมาด่าเราเราโกรธเนี่ยเทียบหลงผิดตามหลักคนมาด่าเราเราไม่ควรจะโกรธ <laughs> แต่ท่านหลงผิด <laughs> พวกหลงผิดเพราะมีคนมาด่าโกรธเขาเนี่ยเดี๋ยวหลงผิดอย่างร้ายแรง <laughs> เพราะคน คนไม่ไม่สบาย คนมาด่าก็ไม่สบายคนโดนด่าก็ไม่สบายเลยบวกไม่สบายต่อไม่สบายก็เลยเกิดทะเลาะกันนี่เรียกหลงผิดนั่นพอเราเข้าใจถูก พยายามเนี่ยมาปฏิบัติจึงให้อยู่สายกลาง สายกลางหมดความเป็นหญิงหมดความเป็นชายหมดบาปหมดบุญหมดกลางวันกลางคืน อันนี้พอเราติดมาเราติดสะสมมานี่คือกลางวันนี่คือกลางคืนนี่คือผู้หญิงนี่คือผู้ชายนี่อันนี้คือ แขนนี่ขากันหมดมาติดติดจนพอมันเจ็บหัวเข่าก็บอกเข้าใจเป็นหัวเข่าตัวเอง ตั้งที่หัวเข่านั้นเป็นของธรรมชาติ <laughs> ของธรรมชาติเอาของธรรมชาติมันยึดมั่นเป็นตัวก็เลยทุกข์เลย นั่นเรามาเรียนปล่อยวาง แต่เมื่อปล่อยวางต้องไม่ใช่ปล่อยวางปล่อยวางแบบไม่เอาอะไรเลยปล่อยวางต้องรู้ตามสภาวะสมมติสัจจะความจริงในสมมติเราก็ต้องทำตามหน้าที่ไปแต่ในจิตเราต้องไปสู่ปรมัตถ์ ความจริงโดยปรมัตถ์ความจริงโดยแท้จริง นะนั่นจึงจะแค่ปล่อยวางได้นั่นต้องสะสมสะสมนั่นเวลาเราสะสมบางทีพูดยกตัวอย่าง อาตมาชอบพูดยกตัวอย่างเพราะว่าเวลา เมื่อก่อนจะต้องมีพูดเรื่องให้ท่านฟังทุกวัน แต่แต่แต่ตั้งแต่อายุมากเนี่ยอายุแก่แล้วเนี่ยพอวัยชราไม่ค่อยพูดถึง <laughs> พอชราปุ๊บเนี่ยพูดมีจะพูดอะไรนี่ก็ลืมหมดหมดแป๊บเดียวหมด ฉะนั้นบางอย่างต้องมี ต้องมีความทุกข์สุดๆถ้ามีความทุกข์สุดๆเวลาเรามาปฏิบัติมาซึ่งมาพบธรรมเนี่ยมันจะเกิดมันจะเกิดความกระจ่างเกิดความสว่างอยากจะเล่าเรื่องหนึ่ง เพื่อเป็นแล้วเรื่องนี้ท่านฟังกี่ครั้ง ก็จะมีนัยยะของการสอน ของการ มองเห็นชีวิตของเรามันมีขึ้นมีลง มันมีมืดมีสว่าง ชีวิตเราไม่แน่นอน จึงยก อุบาสิกาผู้มีบุญมากเป็นตำราที่พระองค์ตรัสสอนไว้ ในพระสุตตันตปิฎก พระนาง ชื่อแม่พระแม่เจ้าโสนา พระแม่เจ้าโสนาเกิดมาเนี่ย นางไม่ได้ร่ำรวย แต่มีหน้าตาสวย บางคนเกิดมาบางทีไม่ได้ร่ำรวยแต่หน้าตาสวยนี่เป็นร่ำรวยหน้าตา <laughs> หน้าตาตาสวยบางทีก็เป็นร่ำรวยในสุดก็นางก็ได้สามีแต่ได้สามีด้วยความ คนที่จะมีความเชื่อมีความศรัทธาใน ศาสนาฮินดูก็จะมีความ และเรื่องสามีภรรยาเนี่ย ตัวเองจะเลือกแบบเหมือนคนไทยเหมือนโยมอยากจะเลือกใครชอบใจเลือกได้แต่อินเดียไม่ได้การจะเลือกสามีภรรยาต้องให้พ่อแม่เป็นคนเลือกให้เพราะพ่อแม่เป็นคน รักเราที่สุด แต่พวกเราบางทีไม่รู้ว่าพ่อแม่รักเราที่สุดเราเพียงแต่พ่อแม่รักเราแค่นั้นเอง นั่นคนเดียวฟาร์มเขาเชื่อว่าพ่อแม่เป็นคนรักเราที่สุดเวลาเลือกอะไรต้องเลือกสิ่งที่ดีสุดให้ลูก นะนั่นลูกจะเลือกใครไม่ได้เลือกไปไม่มั่นใจ พ่อแม่พ่อพ่อแม่จะเป็นคนที่รู้กาลรู้เวลามากนั่นเวลาเลือกเจ้าเลือกเจ้าบ่าวเจ้าสาวพ่อแม่ต้องเป็นคนตัดสินใจให้ เพราะเป็นการตัดสินใจ แต่งงานเนี่ยเป็นการตัดสินใจใหญ่มากเพราะในชีวิต ต้องเมื่ออยู่ด้วยกันแล้วต้องอยู่มั่นคงนั่นนะนั่นพ่อแม่เลือกใครเราไปรักใครคนอื่น ไม่ได้เลย เพราะพ่อแม่ต้องมองเห็นว่า คนเนี้ยดีสุดและเลือกให้แล้วก็ต้องเชื่อฟังพ่อแม่หมดเลยนั่นคือวัฒนธรรมเขา น่าสุดพระนางแต่งงานเนี่ย พอแต่งงานงานมันมากขึ้นแต่งงานงานมากขึ้นนะ ต้องบอกลูกหลานเวลาเราไปอวยพรพวกท่านทั้งหลายเป็นคนมีศีลธรรมเนี่ย เจ้าบ่าวเจ้าสาวเวลาแต่งงานเขาอยากให้คนมีศีลธรรมไปงานเขา ไปอวยอวยพรยกน้ำสัง อวยพรให้ ให้กลมเกลียวเหมือนน้ำในสายเดียวกัน ไหลมารวมกันให้เธอทั้งสองมีความผูกพันเหมือนน้ำที่มีความรักกันอยู่ด้วยกันอย่างมั่นคง <laughs> อวยพร <laughs> ให้ถือไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเทศนั่นเวลาโยมไปเนี่ย จำไว้นะลูกสาวลูกชายลูกหนุ่มสาวบ่าวสาว การแต่งงานงานมากขึ้น งานมากขึ้นหนูต้องขยันเพิ่มขึ้น เคยใช้ เคยอยู่คนเดียวต้องมีสองคนนั้นเวลาใช้สองคนต้องปรับปรุงกันมากต้องขยันมากขึ้น นั่นพระแม่เจ้าโสนาเนี่ย นางเข้าใจว่าเมื่อแต่งงานแล้วต้องรับผิดชอบมากขึ้นต้องดูแลเมื่อก่อนดูแลพ่อแม่ดูแลแต่พอมีสามีก็ต้องดูแลให้ดีที่สุด ความขยันหมั่นเพียรอยู่ร่วมกัน สร้างเนื้อสร้างตัวจากไม่มี ประหยัด สะสมมาในสุดนางเป็นเศรษฐีไอ้เศรษฐีเนี่ยเศรษฐีทั่วไปไม่ค่อยสมปรารถนาบางทีมีเงินมีทองแต่ไม่มีลูกวาสนาไม่ดี แต่พระแม่เจ้าโสนาเนี่ยพอเป็นเศรษฐีเนี่ยมีลูกท่านรู้ไหมมีลูกเท่าไหร่มีลูกสิบสี่คนลูกสาวเจ็ดคนลูกชายเจ็ดคน มีความพอมีลูก เป็นเศรษฐีมันมีความสุขทุกเราเนี่ยร่ำรวยเป็นเศรษฐีเศรษฐีก็ ในอินเดียพวกเศรษฐีเนี่ยเขาเรียกว่าในสมัยพุทธกาลเนี่ย จะต้องมีตราตั้ง ตราตั้งจากพระราชา เศรษฐีเป็นผู้มีน้ำใจเอื้ออารี สงเคราะห์คนยากไร้ จะมีโรงทาน ให้คนยากไร้ไม่มีกินไม่อยู่มากินเลี้ยงดูได้คือเป็นที่อยู่ของคนยากไร้คือต้องมีโรงทานแล้วพวกเศรษฐีใจบุญ แต่ประเทศไทยส่วนใหญ่เป็นเศรษฐีหนีภาษีลบหนีภาษี <laughs> พยายามโกงภาษีพวกเศรษฐีประเทศไทย <laughs> นั้นพวกที่ดูเนี่ยไม่ค่อยไม่ค่อยชอบอาตมาเนาะ <laughs> พวกเศรษฐีเนี่ยจะไม่มาทำบุญ <laughs> เพราะชอบหลบหลีกภาษี <laughs> เอาเปรียบคนยากไร้นะแต่เศรษฐีอินเดียต้องเมื่อมีแล้วต้องช่วยเหลือคนยากไร้ให้อาหารให้ เป็นการแต่งตั้งจากพระราชา ในสุด ความร่ำรวยเนี่ย เมื่อใดที่ว่าเราเนาะสองเราสามีภรรยาเนี่ยแต่ใครเคยมีสามีภรรยาจะรู้เวลามันมีความสุขมีลูกดีทั้งหมด มีมีลูกมีครอบครัวเรามีทรัพย์สินมามีความสุขรู้สึกว่าเราประสบความสำเร็จกว่าคนทั้งหลาย บางคนมีแต่เงินมีแต่ทองแต่ไม่มีลูกมีหลานแต่เรามีทุกอย่างบริวารมีครบ นั่งคุยนอนคุยกันแบบมีความสุข อนิจจาวาสนาคนไม่แน่นอน ในสุดความดีใจเราดีใจมันดีใจ ที่รู้สึกมีความสุข เหมือนเรา ไม่ไม่มีความกังวลเลย ที่จะเห็นลูกหลานมีความมีทรัพย์สินมีความมีครอบครัวทั้งหมด นอนไปนะท่าน ในสุดเกิดหัวใจล้มเหลวตายแบบเฉียบพลัน <laughs> นั่นเวลามีไม่ปล่อยวางเนี่ยมันละตายเลยตายแบบเฉียบพลันโอ้โหตาย ภรรยาพระแม่เจ้าโสนาเศร้าโศกสามีจากไปก็ทำบุญไป พอทำบุญไปเนี่ย นางก็ต้องปกครองสมบัติ สี่ร้อยล้านสี่ สี่สิบโกดสี่ร้อยล้าน ให้ลูกหลานดูแลช่วย รับผิดชอบต้องตรวจต้องตราสมพระเป็นเศรษฐีก็เลย โลกเนี่ยท่านจำไว้เนี่ยเป็นคติสอนใจ โลกเวลาอยากได้ทรัพย์จากพ่อแม่มันจะพูดดีมาก แม่เนาะแม่ทำไมแม่ต้องลำบากแบบนี้พวกหนูก็หนุ่มเป็นสาวมีครอบครัวหมดแล้ว ใช้หนูดูแลก็ได้ พูด แม่จะได้แม่ไม่ต้องแม่นั่งเฉยๆพวกหนูดูแลให้หมดเลย มันพูด <laughs> โลกโลกนี่มันฉลาดมากนะท่านจำไว้เพราะโลกคือโลกของท่านสมองต้องบางทีดีกว่าท่านอีกมันเอาหลอกถ้าไม่มีคนทำมันจะหลอกลวงได้ดีเหมือนที่เขาใหญ่นะ ที่มีเศรษฐีทำให้ลูกโกงหมดเลยหลายร้อยล้าน เพราะมันพูดเป็นเนี่ย มันรู้เพราะเพราะมันสายเลือดมันจะฉลาดกว่าพ่อแม่อีก แต่มันฉลาดแก้มโกงเอาทรัพย์สมบัติของแม่เป็นของตัวเองเนี่ย แม่ทำไมแม่ต้องรับผิดชอบมากมายสมบัติให้พวกหนูดูไปสิแม่ก็นั่งเฉยๆหนูดูแลให้ก็ได้ ไม่ใช่พูดคนเดียว ต่างคนก็เพื่อพ่อแม่เหลือแม่คนเดียวพูดเอาใจแม่คนเอ๋ยแม่แม่ ถ้าแม่ไปอยู่กับหนูก็ได้เนี่ยแม่ไม่ต้องวุ่นวาย แล้วมีคนหนึ่งว่าแม่แม่ลำบากอย่าไปดูวุ่นวายเลยทำไมแม่ไม่ทำอย่างนี้แบ่งกันเลยเนี่ยสิบสี่ส่วน เท่ากันแล้วแม่ก็ไปอยู่ใครก็ได้สิบสี่คนแม่ พูดช่องทางลูกสิบสี่คนอยู่คนละวันก็ได้สบายไม่อยู่คลับกันอยู่แป๊บเดียวปีหนึ่งแล้วไปอยู่บ้านนี่หลังขึ้นหนึ่งบ้านนี่หลังหนึ่ง คิดตอนพ่อแม่คิดดี ท่านจำไว้นะ <laughs> เพราะมันมันอยากได้ทรัพย์เราในสุดแม่เจ้าโสนาเชื่อลูกมาเลย พวกท่านทั้งหลายเหมือนกันนะเวลาลูกมาเป่าหูเชื่อเลยทุกนี้ <laughs> นี่เรื่องนี้จำไว้เป็นคติสอนใจพอพระแม่เจ้าเชื่อลูกแบ่งทรัพย์สินเลยเท่ากัน พอแบ่งเท่ากัน ลืมคิดไว้ว่า ไว้เพื่อต้องการป้องกันเกิดเขาไม่ดูแลเราจะได้มีที่ป้องกันดูแลเนี่ย คนไทยมีเรื่องนี้มองนั่นทุกวันนี้พ่อแม่บางคน ยังไม่ให้หรอกเดี๋ยวฉันใกล้ตายค่อยให้ไป <laughs> กลัวเขาไม่ดูแลก็ทิ้งนะ ในสุดแพ้นั้นไม่จะแบ่งทั้งเท่ากันหมดเลยพอเท่ากฎก็เลยไปอยู่ใคร ไปอยู่ลูกชายคนโตเลย ไปอยู่ลูกชายคนโตเพราะ รักมากๆนั่น พ่อแม่น่ะจะมีรักสองคนที่รักมากคือลูกชายคนโตลูกชายคนเล็กเนี่ยส่วนใหญ่จะรักสองคนเนี่ยเพราะไม่เคยมีลูก พอได้มาคนแรกรักมากเลย แต่คนสุดท้องก็รักอีกเหมือนกันนั่นจะรักสองคนส่วนใหญ่จิตจะผูกพันสองคนมากนะ แต่โดยธรรมชาติพ่อแม่รักหมดแต่ว่าโดยธรรมชาติที่มองเห็นพ่อแม่จะรักลูกชายคนโตถ้าเป็นลูกสาวคนโตจะรักลูกลูกชายคนเล็กหรือลูกสาวคนเล็กนึงสองคนนี้มักจะเสียคนเล็ก <laughs> เพราะรักมากตามใจในสุด พอไปอยู่ลูกชายคนโตเนี่ย ไปอยู่ไม่นาน เหมือนรู้ใจกับ ภรรยาเขา ภรรยาก็เลยมองอาจจะดู ดู แม่ อาจจะเจ้าทำอะไรไม่ค่อยสะดวกรู้สึกว่าไม่ ไม่ค่อยสบายใจทำอะไรกลัวแม่จะจับผิดกลัวแม่เพราะแม่มีจรรยามาก ก็เลยพูดว่าแม่แม่ แม่แบ่งทรัพย์สินเท่ากันเนี่ย ทำไมแม่ต้องมาอยู่กับหนูด้วย ลูกสะใภ้พูดแม่ <laughs> เริ่มแทงใจ <laughs> มาอยู่กับหนูทำไมทำไมต้องมาอยู่กับหนูด้วยนะ ลูกชายนั่งเฉยนะ ทำไม่รู้เรื่องอะไรเลยทั้งที่พูดว่าแม่ เมียตัวเองว่าแม่น่าจะปกป้องแม่แม่อยู่กับเราก็ดีแล้วเพราะว่าเราได้เลี้ยงดูแม่เป็นคนเลี้ยงดูเราเนี่ยจะเป็นบุญวาสนาเป็นบารมี แต่ลูกชายมันเห็นด้วยกับเมียพอบอกแม่ทำไมต้องมาอยู่กับหนูด้วยเนี่ยเออเหมือนกันมันเห็นด้วยเลยมองตาแม่รู้เลยเออลูกชายตัวเองมองเหมือนเข้าทางเมียเลยเพราะคนมีคนเป็นเศรษฐีจะมองแป๊บเดียวรู้ โอ้ทำไม อึดอัดเลยสุดอึดอัดหนังมาอยู่ก็ได้เนี่ย ไปอยู่ใคร ย้ายไปอยู่คนเล็กเลยไปอยู่คนเล็ก พอไปอยู่คนเล็กสามวันนั้นแหละ <laughs> สามีก็ถามแม่ แม่ไปอยู่กับลูกชายแม่คนโตเขาไล่แม่มาหรือ แปลกเนาะ แม่แบ่งทรัพย์เท่ากันแต่มาอยู่กับหนูเออ <laughs> ลูกสาวมองเห็นสามีว่าอย่างนั้นน่าจะคัดค้านไม่ได้ไม่ได้พูดอะไรแม่ช้ำใจไม่ได้ ถ้าพวกท่านเป็น ลูกสาวท่านจะให้สามีว่าแม่ตัวเองอย่างนั้นนะ ไม่ได้ไม่ได้แม่ฉันเนี่ยท่านเชิดทูนมากมาอันนี้มองเห็นแม่เมียว่าลูกลูกเขยว่าแม่งั้นก็รู้สึกเห็นด้วยเออ <laughs> พอเห็นด้วยสุดกลุ้มใจเลยบอกไปพึ่งใครได้ ไปพึ่งใครเขาก็รังเกียจเขาก็มีความไม่อิสระเหมือนไม่อยากให้เราด้วยความที่เป็นเศรษฐีตัวเองสร้างขึ้นมาจากตัวเอง ทรัพย์ทั้งหมดที่มีที่เขากินอยู่ทั้งวันนี้มาจากเราหาได้ทั้งหมด ทรัพย์เราไม่ทำให้เรามีความสุขทุกข์ใจ เกิดลูกหลานที่เรารักที่สุดมากระแทกมาพูดเสียดสีเนี่ย พระแม่เจ้าโสนาสลดใจความทุกข์เนี่ยหาที่พึ่ง พึ่งโลกพึ่งหลานไม่ได้ก็จะไปที่ไหนไปพึ่งวัดท่าน พระแม่เจ้าโสนาไปที่วัดเลย แต่วัดท่านจะท่านเข้าใจไหมว่าตั้งแต่สองพันปีอ่ะมันมีแบ่งฝักแบ่งไฟตั้งไม่ใช่เพิ่งแบ่งทุกวันนี้เข้าใจหรือเปล่า ท่านมาวัดต้องจำไว้เลยมันมีตั้งสองพันปีแล้วท่านไปนะต้องปรับตัวปรับใจเลยนั่นพอไปวัด ดีที่สุดคือการไปบวช ไปบวชเป็นภิกษุณี พอบวชตอนวัยชราเนี่ยเขาก็คัน สุนีผู้สุนีภิกษุณีหนุ่มสาวก็ไม่อยากให้พอเห็นทำอะไรก็ไม่ แรงก็น้อยทำอะไรก็อืดอาดก็เลยไม่อยากให้อยู่ด้วย พอบวชแล้วให้อยู่ที่ไหนอยู่อยู่ไม่ใช่อยู่โรงครัวอยู่โรงครัวดีไปอยู่หลังโรงครัว หลังโรงครัวคือมีที่โรงไว้ต้มน้ำ ต้มน้ำร้อนให้ภิกษุณีหนุ่มสาวอาบ พระแม่เจ้าโสนาเนี่ยพอบวชเป็นสุนีท่านเนี่ยคือความด้วยบุญด้วยบุญกุศลอำนาจบุญมันหักหานทำให้เกิดความเป็นเศรษฐีพอมีคนมาประณามมีคนมาว่ามีลูกมาซ้ำเติมเนี่ยมันเจ็บจุกปวดหัวใจเนี่ยอยากชนะทุกอย่างพอมีลูกว่าโอ๊ยแม่เนาะแม่มีลูกสาวมาแม่เนาะแม่ทำไมอยู่กับใครไม่มีใครอยู่ด้วยเลยต้องมาบวชชีต้องมาบวชเป็นภิกษุณีเหรอมาหัวเราะกันมันเจ็บใจมาก <laughs> มาซ้ำเติม <laughs> นั่นพอแม่เจ้าโสนาเนี่ยพอโดนลูกซ้ำเติมมันก็เลยไปอยู่ที่ ไปอยู่นั่ง นั่งคิดถึงคำคำสอนพระเจ้า นั่งเอาไฟเนี่ยมาก่อ ต้มน้ำร้อนใส่กระทะเนี่ยใส่น้ำแล้วก็ต้มเอาไฟ เอา เอาฟืนมาใส่ พอมันไหม้เนี่ยไปเอาไม้สดๆมาใส่กับไฟมันก็ไหม้ นางพิจารณาด้วยความความสงบด้วยความทุกข์เนี่ยมองไฟเป็นตำราใจมองไฟเป็นครู ฟืน แห้งจุดไปติดธรรมดาแต่เมื่อมันลุกแล้วนี่ฟืนสดเนี่ย ตัดมาใส่มันไหม้ดีกว่าฟืนแห้งอีก จิตของเรามีความทุกข์ เพราะโลกมีความทุกข์เพราะไม่สมปรารถนา มีสิ่งเดียวที่จะทำลายความทุกข์นั้นต้องอาศัยความเพียร ความเพียรเนี่ย ความเพียรต้องมากก็คือเอาอะไรเอากำหนดร่างกายเนี่ย คิดถึงตนเองตั้งแต่เป็นหนุ่มเป็นสาวหน้าตาโสภีหน้าตาสวยดีพอมาใบชราเนี่ย หน้าตาทุกอย่างร่างกายเส้นสายมันหายไปหมด นี่คือความไม่เที่ยงกำหนดในสุขกำหนด กำหนดอธิมัสมิงคือร่างกายนี้ประกอบด้วยสามสิบสองประการกำหนดดูกำหนด อธิมัสมิงกายเยเกสะโลมานาคาตันตาตาโจมังสังริวตุเตียนอธิมิจจังวัตกังอธิยังเกยเกนังกโลมกังเปียกังปัสปะสังอันตังอันตุคุนัง ทริยังครีสังเสมหังปุโพโลตังโสเสโทเมโทอสุสังเกสุมัตตังมัตมัตเกลุมัตลุงคันติเนี่ยสามสองประการพอพิจารณาพิจารณาไปมันเห็น อาการสามสองประการเนี่ย เป็นของไม่จีรังยั่งยืน ก่อไฟด้วยกำหนดพิจารณาร่างกายด้วย แล้วก็พอไฟติดแล้วพระนางก็เดิน ไม่เห็นแก่การหลับการนอนเลย มองเห็นภิกษุณีหนุ่มสาวไปประมาทไปนอนไม่ได้เรื่องเราต้องเราอายุมากแล้วเราไม่สามารถจะทำเป็นเด็กไม่ได้แล้วมีความเพียรเดิน เดินกำหนด การสามสิบสองประการเนี่ย จิตเกิดสมาธิเกิดพลังจนพระสัมมาสัมพุทธเจ้ารู้ด้วยญาณเพราะพระองค์ดูด้วยญาณมา พระองค์รู้ด้วยญาณนะ พระองค์ก็เลย แสดงฤทธิ์นะ ณที่นั่งกำหนดพิจารณาอาการสามสองเกิดปีติมีความสุขเกิดสมาธิมีความทุกข์ที่เคยมีมันหายสว่างสวายไปหมด เห็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเลยมาอยู่ต่อหน้าพระพักตร์อยู่ต่อหน้าพระองค์พระองค์บอกโสนา คน จะอยู่ร้อยปี ถ้าไม่มีความเพียร เสียเวลาเปล่า อยู่ร้อยดูวันหนึ่งถ้าได้ถึงคำสอนมีความเพียรถึงคำสอนพระองค์ดีกว่าอยู่ร้อยปีแค่นั้นนะนางกำหนด ในสุดเหมือนพระเจ้าให้กำลังใจนางกำหนด เห็นอาการสามสองประการเห็นความไม่เที่ยงความเป็นทุกข์พระนางได้บรรลุเป็นพระอรหันต์ เพราะความเพียรในเพราะที่ พอเป็นพระอรหันต์ ภิกษุณีทั้งหลายเพราะพระนางบรรลุธรรมด้วยการ เพ่งไฟเนี่ยเป็นอารมณ์กรรมฐานเป็นมีฤทธิ์มากเลยที่ได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์ที่มีอภิญญา ผู้มีฤทธิ์มาก นะในสุด นางกลัวภิกษุณีหนุ่มสาวที่มา อาบน้ำก็จะเป็นบาปเป็นกรรม นางก็เลย เอาน้ำใส่กระทะ แล้วก็เอาฟืนมาใส่ใต้กระทะแต่นางพระนางไม่จุด ใส่เฉยๆ ภิกษุณีหนุ่มสาวพอมาอาบน้ำเนี่ย พอมันหนาวเนี่ยมาปุ๊บ พระสุนีเท่าภิกษุณีเท่าทำไมนั่งเล่นอะไรทำไมไม่จุดไฟก่อไฟต้มน้ำให้เราอาบ พระแม่เจ้าสนาว่าพระแม่เจ้า อยากตักน้ำตามปรารถนาท่านนะอยากเอาร้อนน้ำอุ่นหรือน้ำร้อนท่านตักได้เลยเอาไปเลยพอภิกษุณีไปตัก ตามปรารถนาน้ำที่ไม่ได้ต้มแต่มันร้อนมันไฟเดือดร้อน มีความรู้สึกในใจว่าพระแม่เจ้าโสนาไม่ใช่เป็นผู้เป็นเป็นพระภิกษุธรรมดาแล้วต้องได้บรรลุธรรมได้เป็นพระอรหันต์แล้วในสุดพอตักเสร็จอาบน้ำเสร็จ อาบไปด้วยพิจารณาธรรมไปด้วยก็เลยมาขอขมา พระแม่เจ้าโสนาเนี่ยว่าที่ ล่วงเกินพระแม่เจ้าพระอรหันต์จะไม่มีการถือสาแต่ถ้าใครลบหลู่พระอรหันต์มันจะมีกรรมเวรมากนั้นขอขมาพระแม่เจ้าโสนาก็อโหสิกรรม นั่นท่านรู้ไหมว่า ถ้าพระแม่เจ้าโสนาเนี่ยพอเป็นเศรษฐีพอพอเป็นเศรษฐีพอมีลูกแล้วแบ่งทรัพย์สมบัติไปลูกแรงเลี้ยงดูดีแม่เจ้าโสนาจะไม่ได้เป็นพระอรหันต์ พอลูกทิ้งขว้างเหมือนมีทรัพย์สินไม่มีคุณค่า จึงมีความทุกข์มากกว่าใครความทุกข์เนี่ย ความทุกข์จึงบอกผู้ใดเห็นทุกข์ผู้นั้นเห็นธรรมเนี่ยพอมีความทุกข์หาพึ่งธรรมไม่มีอะไรจริงใจไม่ไม่ยิ่งใหญ่เท่ากับธรรมนั้นเวลาเรามีความทุกข์ เอาธรรมะมานั้นพระนามแม่โสนาพอเข้าธรรมเอาถึงธรรมสู้ความเพียรเอาธรรมเป็นที่พึ่ง จึงได้บรรลุเป็นพระอรหันต์นั้นความสบายนะโยมเวลาโยมอยู่บ้านมีลูกหลานเลี้ยงสบายโยมจะหลงนะ บางที ความสบายไม่สอนคนนี่ยกตัวอย่างท่านฟังว่านั้นพระแม่เจ้าโสนา มาจากความลำบากมาจากความทุกข์ยากจึงรู้ทำได้ ฉะนั้นเวลาเราปฏิบัติเนี่ยจึงเวลาเจ็บอย่าปวด สู้ให้มันแหลกลานไปเลย <laughs> สู้ให้แหลกลานไปเลยให้มันหายเจ็บให้ปวดมันเกิดเพราะถ้าถ้าไม่ชนะไม่ได้เพราะมันจะเห็นเพราะความเจ็บมันสมมติขึ้นมานะถ้าเรามีธรรมะเข้าถึงธรรมแล้วโอ้มันไม่มีเจ็บเนี่ยมันเป็นมายาของสังขารร่างกาย นะหลายคนที่อาตมาเคยพูดให้ท่านฟังว่าโยม โยมที่ขอนแก่นที่มาที่วัดเนี่ย และโยมเป็นมะเร็งขั้นสุดท้ายโยมบอกว่าสามเดือนตายเนี่ยอาตมาบอกให้สวดมนต์ไม่มีเวลาเนี่ย เหมือนกันแม่โสนาเนี่ย เพราะของปลอมเนี่ยอาตมาบอกเนี่ยของนี้ของปลอมนะเนี่ยแขนขาของปลอมได้เอาไปเผาไฟหมด ของแท้คือบุญกุศล พระแม่เจ้าแม่เจ้าโสนาไปรู้ของแท้ตอนบวชเป็นภิกษุณี แล้วก็ได้ เห็นร่างกายเนี่ยกำหนดเรื่องบุญกุศลเห็นร่างกายเนี่ยความไม่เที่ยงเห็นกำหนดเรื่องอธิมัสมิงกายเกสาโลมาเนี่ย กำหนดแล้วก็เอาขณะที่มีความสงบแค่ก่อไฟมันเกิดความรู้สึกเกิดปัญญาขึ้นมาโอ้ไฟก่อติด น้ำเย็นเกิดน้ำร้อนแต่ไฟเนี่ยกำลังลุกฟืนกำลังแห้งแต่ว่าฟืนที่ลุกดีสุดคือฟืนที่ตัดสดๆมาใส่เมื่อมันไหม้มันไล่ไหม้แรง นั่นกิเลสตัณหาที่อยู่ในใจเราเนี่ยมันรุนแรงนั่นเราต้องทำให้แห้งเหมือนกับไฟ ด้วยความเพียรในสุดพระนางนั้นพอเราเข้าใจว่าโอ้ของเนี่ยของปลอมทั้งหมดมีของแท้ทุ่มเทสวดมนต์ภาวนาปุ๊บแก่เกิดปีติ โรคมะเร็งหายโรคมะเร็งตายชีวิตขึ้นมา ฉะนั้นเรียกว่าธรรมะเกิดขึ้น นั่นความสบายจะไม่เคยพบธรรมะ นั่นยอมสู้เวลานั่งสู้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 แม่อย่างนี้เองแต่มาเป็นพระที่สู้ <laughs> ทั้งวันทั้งคืนอยู่ได้พอสู้แล้วมันสบายไม่หลับไม่นอนสบายมีความสุขไม่ต้องบางคนเอ๊ะหลวงพ่อไม่ได้นอนจะตายหรือเปล่าไม่ตายอายุยืนคนไม่นอน นั่นอย่าเอาเรื่องนี้มาเพราะผู้ที่สำเร็จธรรมทั้งหมดมาจากความทุกข์ ความทุกข์จึงต้องสู้กับธรรมะคำสอนจะต้องคำสอนพระเจ้าต้องอยู่ด้วยความเพียรสูงยิ่งมาทำจิตให้หลุดพ้นจากความทุกข์ยากต้องมีความเพียรสูงไม่เห็นแค่การหลับการนอนเหมือนพระแม่เจ้าโสนานั้นอยากให้ท่านเรียนแบบ แบบแม่เจ้าพระแม่เจ้าโสนาไม่เสียเวลานะ มาสู้สู้แหลกลานเลย <laughs> นั้นต่อไปจะให้ท่านพระ ปลัดเปลี่ยนจันตุโมด็อกเตอร์ได้นำท่านทั้งหลายปฏิบัติตาม ระเบียบจนกว่าถึงเวลาสมควรเวลานั้นมันเร็ว จะพูดมากก็ไม่ได้
ขอนิมนต์พระสงฆ์กราบพระเดชพระคุณ